ค่ะ Wawawip นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำ vlog หนึ่งวันของเรา ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แบบตื่นนอนเลย ก็คือห่างหายไปนานใช่ไหมเราก็แบบ ไม่มี passion ในการแบบจะทำอะไรอะไรเงี้ย วันนี้เราก็จะแบบว่าทำ vlog หนึ่งวัน เพราะว่าตอนนี้เราก็แบบเปิดเทอมแล้วใช่ไหม ก็จะแบบมีเรียนออนไลน์ แล้ววันนี้ก็แบบว่ามีแบบหลายกิจกรรมมาก แล้วมันก็มีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ด้วย เช่น วันนี้พัสดุที่เราแบบสั่งของมาแบบหลายวันอะก็แบบมาส่งวันนี้พอดีเว้ย เออ แล้วก็วันนี้ก็มีจับฉลากจับฉลากแบบน้องเทกอะแล้วก็จะมีน้องเทกแล้วนะตอนนี้ แล้วก็จะแบบเปย์น้องหรอเหนื่อยเงิน <laughs> เออ นั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงน้องที่มองไง ก็อาจจะแบบว่าส่งของอะไรอย่างงี้ไปให้น้องใช่ไหม วันนี้เราก็จะมาเรียน จริงๆเรียนก็ถ่ายไม่เยอะหรอก เพราะว่าแบบ แบบเราก็ต้องเรียนแบบในโทรศัพท์ด้วยไง แล้วก็ต้องเอา iPad จดใช่ไหม มันก็จะแบบถ่ายได้แบบเล็กๆน้อยๆ
ทุกคนตอนนี้มันก็เป็นเวลาสิบเอ็ด สามสิบสองแล้วนะ แล้วเราก็เลิกเรียนแล้ว แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะไปหาอะไรกินกัน กินกันซิว่ามีอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะทุกคน เราก็เลยจะสั่งแจ่วฮอนมากิน
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮอน
แจ่วฮ้อน
แจ่วฮอน เออ นั่นแหละ
แจ่วฮอนมากิน
เพราะว่าช่วงนี้เราลดน้ำหนัก
โอ้ my god
คือจะเล่าอะไรให้ฟังเว้ย คือแบบสั่งแก๊ปอะ คนขับปฏิเสธเราอะทั้งหมดสี่รอบ สี่รอบจริงๆ คือแบบงง พูดถึงเราก็ต้องไปกินแอปเปิลกันดีกว่า
แต่ว่าตอนนี้เราเรียนจบแล้ว เดี๋ยวเราก็จะลงไปเอาของพัสดุก่อน เพราะว่าเราสั่งของมานะทุกคน ได้ยินเสียงอาจารย์ปะ เออใช่ คือเราอะจะถ่ายในโทรศัพท์ แต่ว่าโทรศัพท์อะคือมันออกไม่ได้ เออ ก็เลยถ่ายใน iPad แทนกล้องมันก็จะไม่ชัดไม่ชัดไม่ชัดหน่อยแล้วกัน
ตอนนี้เราก็จะมาแกะของกันนะ จากของพัสดุที่มาส่งเรา มีทั้งหมดสองอันก็คืออันนี้ กับ อันนี้นะคะ แต่เราจะมาแกะอันไหนกันก่อน
이 콩닥콩닥할까 코끝이 뜬금없이 찌릿 저려와 부드럽고 때로 씁쓸해. 그래도 너니까 좋아. 햇살이 유난히 부서지는 오후 지금 네가 이 근처 어디
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เป็นเวลา หกโมงนิดนึงประมาณหกโมงสี่นาที แล้วเราก็จะมากินข้าวมื้อสุดท้ายกัน และที่เราสั่งนะคะก็คือแจ่วฮ้อน จะไม่พูดผิดแล้วเพราะว่าเราโดนเอะไปหนึ่งรอบ ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วแรกเพื่อนบอกว่าสามทุ่มแล้วก็เปลี่ยนเป็นสี่ทุ่ม ตอนนี้ก็คือเรากำลังจะเข้าไปลุ้นน้องรหัสกัน ไม่ใช่น้องรหัสน้องเทคเออ จะให้ดูกันนะทุกคน คนนี้ นะเรามีน้องเทคแล้วเว้ยแต่ว่า เราอะลืมเลขที่ตัวเองตอนนั้น <laughs> อ๋อเราจำได้ละเอาเลขที่สี่สิบสองแต่ว่าเราคุ้นๆเหมือนจะได้น้อง สามสิบสามหรอไม่แน่ใจแต่ต้องไปดูใบรายชื่อน้องอีกทีอุ้ยตื่นเต้น คืออยากส่งชีทให้น้องต่อเออเพราะว่ามันลงบ้านมากๆ
save ว่ะ
อ้าว
เพื่อน
อ้าว
ทุกคนขอโทษเมื่อกี้ถือว่าซ้อมนะ
อ้าว อ้าว what เมื่อกี้ประธานบอกว่าลืม save ข้อมูลที่ run ไปเมื่อกี้แปลว่าเราต้องจับน้องเทคใหม่ โอ้ my god
ลืม save ว่ะ
ที่สี่สองสี่สอง สี่สิบแปด
เออ
ได้น้องสี่สิบแปด
เออ
สี่สิบแปด รอดรอด เราได้น้องหนึ่งคนนะคะทุกคนก็คือน้องชื่อซันน้องซันกันนั่นเอง
ที่ตื่นเต้นมากเลยอะตอนที่จะสุ่มน้องสองคนอะคือไม่อยากได้น้องสองคนเพราะว่ากลัว energy น้องแบบไม่เท่ากันแล้วแบบกลัวน้องอีกคนนึงน้อยใจหรืออีกคนนึงน้อยใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากได้หนึ่งคนแล้วก็ได้หนึ่งคน
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะนอนนะคะทุกคนตอน
นี่มันก็เป็นเวลาตีสี่แล้วตีสี่แล้วค่ะ ใช่ก็คือเราอะเมาส์กับเพื่อนนานมากนานแบบนานมากๆ เลยนะคะมาจนถึงประมาณตีสองแล้วก็ได้ทำอ่าการบ้านอังกฤษไปนิดนึง แต่ว่าเราอะไม่ได้ถ่ายเพราะมันเป็นแบบการพูดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วเราก็อาบน้ำนานมากเราอาบน้ำมาชั่วโมงกว่า โอเค ก็ว่าวันหนึ่งวันของเราก็แบบไม่มีอะไรมาก มันก็จะเป็นแบบวิถีชีวิตตอนแบบเรียนออนไลน์ของเราแบบทุกๆวันประมาณนี้เพราะว่าเรานอนดึกเราก็ถึงเช้ามากเราแบบนอนได้น้อยอะไรเงี้ย แต่ก็นั่นแหละค่ะทุกคนมันแบบขึ้นอยู่ที่ตัวเรา โอเค ก็ออนไลน์มันก็จะเป็น feel เหมือนแบบมันแบบมันไม่ได้เจอเพื่อนใช่ไหมมันก็แบบต้องมีทำงานกลุ่มมันก็ต้องแบบ call กันอะไรกันแล้วมันก็แบบเล่นจิปาถะเมาส์ด้วยเออแล้วเราก็ไปส่องน้องรหัสมาด้วยนะเราน่ารักเอ้ยไม่ใช่น้องเทเราคือน่ารักมากน้องแบบน่ารักมากเลยอะโอเค เดี๋ยวก็ยังไงก็ขอจบ vlog วันนี้เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าพรุ่งนี้เรามีเรียนแล้วก็ต้องนอนแล้ว โอเคถ้า
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะ หรือว่าแบบอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็สามารถที่จะแบบว่าคอมเมนต์ได้ ถ้าเราทำได้เราจะทำนะทุกคนนะนะนะ สมมติชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe แล้วก็ติดตามเขาด้วยนะ เขาจะได้แบบว่าทำคลิปแบบเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป
Ice cream, ice cream, ice cream.